ครับมาดู morooka MK70 นะครับคันนี้ เครื่องยนต์มิตซูบิชิดีเซล4สูบนะครับ นะเป็นตู้เก๋งอลูมิเนียมมีแอร์พร้อมเลยนะครับ มีโรตารี่มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าดูเบื้องต้นนะครับ นี่นะสวยนะครับตัวโรตารี่ปั่นดินตีดินเนี่ย เป็นใบเคียวใหญ่นะครับ ใบเคียวใหญ่โรตารี่ยาว210เซนติเมตรนะ ดูแท็กยางสวยๆเลยโรลเลอร์ก็สวยๆนะครับ นี่นะ ไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดเลยเป็นตู้เก๋งอลูมิเนียมมาดูภายในนะครับ นี่นะฮะยกขึ้นลงนะครับตัวนี้ ยกหางขึ้นลงนะฮะตัวนี้ก็ยกขึ้นลงได้ด้วยไฟฟ้าก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ยกขึ้นลงได้นะยกหางนะครับ เปิดแอร์ก็ตัวนี้นะครับมีแอร์ให้ด้วยนะครับเนี่ยพัดลมนี่ปรับความเย็นนะฮะ ระบบใช้งานได้ครับเดินหน้าถอยหลังอยู่นี่นะคันเร่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปั่นนะครับ low high นะตัวนี้ นะเราพยายามรีวิวให้ลูกค้าดูภายในนะครับมีตู้แอร์ตู้แอร์นะ นี่นะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายมากเลย นะ นี่ ลองสตาร์ทดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ นี่ระบบแอร์ทำงานนะครับ นี่ระบบเก ทำงานหมดนะ วิ่งไป 4,393 ชั่วโมง นะ morooka นะ พยายามรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ นี่คอมแอร์นะคอมแอร์ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4สูบแบตเตอรี่2ลูกนะครับ หลังพึ่งแอร์นะเปิดให้ดูภายใน นี่นะครับ นะ เครื่องยนต์ดีเซล4สูบนะครับสวยๆเดิมๆเลยใช้งานน้อยมากตัวนี้ เป็นตู้เก๋งอลูมิเนียม นะฮะ มีตีตัวรถนะกว้างคูณยาวคูณสูงก็170คูณ330สูงก็270เซนติเมตรนะฮะยาวทั้งคันก็ประมาณ4เมตร60เซนติเมตรนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวโชว์ระบบให้ลูกค้าดู ท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับระบบใช้งานได้หมดนะครับ นอกจากนี้ยัง ขายเหมาเครื่องจักรก็ได้นะครับท่านใดสนใจก็โทรเข้าไปสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวลองเทสระบบเลย